าเร็วคึ้อะไรววะเร็วขึ้นแล้ววะดูหนังนี่เรียกเรียกอะไรครับเนี่ยอะไรอ่ะป๋าฮะียกเลียกอะไรครับเนี่ยหนูโอเคหนู่าคุยมันเรื่องของหนูยิ่งเย็ดไม่ต้องสอบถามอะไรเยอะหรอกจริงเอาพ่อสวัสดีครับสุท้ายถ้าเกิดเขาทำเจ๊ใจก็ก็ก็ทำอะไรไม่ได้พ่อสวัสดีครับก็เลือกก็ต้องเลือก ครับประเด็นอะไรครับเล็กๆเล็กๆเล็กๆครับเนี่ยมันอยู่ที่สิทธิ์หนูว่าป้าป้าแบบไม่ได้สามารถที่จะอะไรได้แต่ก็แบบลองดูสู่ขาวสู่ขาวไม่ใช่คนเร็วทุกคนหรอครับคุณพอ <c oughs> ่อโน้ตแม่กระเป๋า <c oughs> เรียกอะไรครับพ่ <c oughs> อไปทำงานเถอะป้าไปทำงานเถอะป้า อย่าบอกนะปลาลูกูมีเมียดายากแคมล้อชิด

นะครับเต็มที่ครับผมไม่ได้ขัดเลยก็นั่หนะครับพ่อผมครับเลขเลขกระเป๋าอะไรครับเดี๋ยวผมจะไปทำงานแกงต่อหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ครับดูแลจ้วนะครับขอแอบึิงก่อนกันไปทำงานแล้วหรอใช่ครับเจอกันครับแล้วทำไม ตัวโชคเรื่อยๆอย่างเงี้ยขับขับรถชนมานิดหน่อยครับต้องรีบขนาดนั้นเลยหรอใช่ครับรีบมาไปเลยตรงนี้มันไม่น่าจะสะดวกนะเดี๋ยวขวางทางหมดฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่กำลังไปแรงเขียวเลยกำลังไปแรงเขียวรอแป๊บนึงไหนอ่ะกำลังไปกำลังไปจะถึงแล้วโอเคโอเคไปแล้วครับไปทำงานแก๊งแรกเจอกลนครับ อืออือที s <S ่คืออะไรครับอือก็ยังอยู่แบบแป๊บเดียวเหรอเดี๋ยวไปหาใหม่ไปครับไปไปแป๊บเดียวครับไปนอกเมืองอัไอันนี้ไปทำอะไรไปไล่เคสเหรอแบบว่าใช่ครับน่าจะไปไล่แล้วเนาะวกูบริการประชาชนกูก็ดีใจได้ครับแล้วเจอกันครับเจอกันครับนี่ผมเขินนะเนี่ยกอดผมดูกกอดเขาแล้วเฮียเจอครับ ตาลไม่ได้ทำอะไรเขาหรอกบุกกระทืบลูกก่อนมึตรง